สวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Farming Simulator สิบเก้า นะครับผม
Okay.
ตอนนี้ก็อยู่กับช่องน้าป๊อป สามดี ครับผมนะ ใครที่เข้ามาใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะฮะจะได้มีคลิปดีๆใหม่ๆลงมาเรื่อยๆนะครับผมนะ นะฮะ ก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคนนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะทุกคนนะ
Okay.
วันนี้ก็อยู่กับหมดนะฮะ รถเกี่ยวนะครับผมศักดิ์สุพรรณครับผมคันนี้เลยนะฮะศักดิ์สุพรรณนะซุปเปอร์เสียครับผมนี่นะฮะ นี่เลยนะครับผมสองพันยี่สิบสองนะโมเดลสองพันยี่สิบสองนะทุกคนนะ นี่แบตเตอรี่นะครับผม นี่นะครับผมพาดูรอบๆก่อนนะ นี่ปากเลดนะฮะปากเลดด้วยนะวันนี้นะ นี่ ศักดิ์สุพรรณการช่างใจถึงพึ่งได้ครับผมนี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเราขยับรถหน่อยนะฟังเสียงสตาร์ทครับ นี่เลยนะครับผม เดี๋ยวเราย้ายรถนะคลิปนี้นะย้ายรถไปก่อนนะยังไม่เกี่ยวนะทุกคนนะ นะฮะ เร่งด่วนเร่งด่วนครับผมนี่เครื่องยนต์นะครับข้างหลังครับ แล้วก็อยู่กับรถเทรลเลอร์คันนี้ เดินยากนิดนึงนะทุกคนนะ เสียงดังไปเปล่าฮะ อี เลอปอเจริญครับอ่าปานเจริญครับผม <laughs> ยืมก่อนครับวันนี้ยืมก่อนนะ ไปครับย้ายรถกันเลยย้ายรถกันเลยนะ แบบนี้ค่อนข้างสวยนะทุกคนนะแต่มัน save ไม่ได้นะไม่รู้เป็นไรฮะ save แล้วค้างเลยครับทุกคน save แล้วค้างเลยนะ นี่อย่างแจ่มครับผมศักดิ์สุพรรณนะ ตัวนี้เป็นเวอร์ชั่นของล้อแท็กรุ่นใหม่นะทุกคนนะ ทรงสวยงามครับ เอ๊ ฟังปากเขียวนะฮะ นี่เลยทุกคน ตัดเรื่องครับ ไปย้ายรถกันเลยนะฮะ สามชาสักหน่อยสามชาสักหน่อย
Okay.
กล้องมันชอบวิ่งไปข้างในครับผม มันติดต้นไม้แล้วมันจะกระโดดไปฮะทุกคน <laughs> มองภายในดีกว่าฮะ ออกข้างในวะเนี่ย มองภายในสัก อ่า ตั้งไว้สักเจ็ดสิบนะทุกคนนะ ระวังด้วยเด้อ ระวังด้วยเด้อ โอ้โห คนเดินแบบ ไปฮะ ไปฮะ ย้ายรถก่อนนะฮะทุกคนนะฮะ นี่นะผ่านโบสถ์นะ ตีระฆังเลยนะทุกคน เบรกจึ๊กนะ โอ้โห คนข้ามถนนนะ ระวังด้วยนะ โอ้ย โอ้ย โอ้ ชนเสานะ เสียงรถคันนี้ไม่ออกเลยนะทุกคน โอเคครับ โอ้โห เกิดอุบัติเหตุทุกคนนะ ถนนแคบนะทุกคนนะ รถเราใหญ่ไปวะวะ พวกป้ายพวกอะไรเงี้ยมันชอบชนนะทุกคนนะ <laughs> ป้ายนิดเดียวนะรถตกเลยนะทุกคนนะ เออนะฮะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ไปต่อไปต่อนะ ต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวเราจะไปที่หมายเลขอะไรเอ่ย เดี๋ยวซ้ายข้างหน้าครับผม ศักดิ์สุพรรณการช่างครับทุกคนนี่นะล้อแท็กใหม่นะ ทำให้หมุนตามนะครับ ตอนอยู่บนรถเทรลเลอร์นะทุกคนนะ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเนี่ยเทรลเลอร์ปอเจริญปานเจริญครับ ชนป้ายชนป้ายระวังด้วยระวังด้วยนะ โอ้ ทางรถไฟทุกคนนะกระโดดเลยนะทุกคนนะ นี่เลยนะครับผม ไปแล้วครับไปแล้วครับ เวลา กล้องมันไปโดนต้นไม้นะทุกคนมันก็เด้งไปที่หน้ารถนะ ไม่รู้เป็นไรทุกคนแก้ไม่ได้นะ เอ้ยอู้ย เลี้ยวแรงไม่ได้นะ เฮ้ยเลยเลยเลย ถนนแล้วครับทุกคนนะโอ้โห ไอ้นะแปลงนี้เลยนะเราก็มาถึงแล้วนะ แปลงเล็กๆครับทุกคน เป็นแปลงทดลองนะทดลองเกี่ยวนะ <laughs> จอดเลยนะครับ จอดกลางทุ่งได้เลยนะ มีเขาคาดไว้เฉยนะยังไม่ได้ปลูกนะทุกคน โอเคลืมซื้อที่นะซื้อที่ก่อนนะ โอ้โห รถไหลรถไหล โอ้โหเสียงแตรเท่มากเลยนะฮะ โอ้ไหลเลยนะทุกคนนะ ไม่ค่อยดีนะแบบนี้เบรกไม่อยู่นะทุกคนนะ นี่สวยงามครับผมศักดิ์สุพรรณครับ โอ้โหเทอร์โบลูกเบลอเลยทุกคนนะ <laughs> เออ อ่ะกางอุ้มกันหน่อยครับผมนี่ซุปเปอร์จัมโบ้จะถึงพึงได้ครับผม นี่เลยฮะสติ๊กเกอร์ศักดิ์สุพรรณนะครับผม นี่สวยงามเลยทีเดียวนะฮะ โอเคลุยกันเลย ยังเกี่ยวไม่หมดนะคลิปนี้นะ อันนี้เราไม่มีคันนานะเราสามารถเกี่ยว วนซ้ายได้เลยนะ วนซ้ายได้เลยทุกคน ถ้าแปลงที่มันมีคันนานะเราต้องวนวนขวาก่อนเนาะคันคันชักมันจะโดน คันนาทุกคนนะ นะฮะต้องเก็บขอบก่อน ใครที่ชื่นชอบรถเกี่ยวแนวไทยๆทุกคนนะ Farming Simulator นะทุกคนนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะทุกคนนะจะได้ไม่พลาดนะครับรถใหม่ๆนะ ทำออกมาเรื่อยๆนะทุกคนนะครับผมตอนนี้ก็ วัยรุ่นพันล้านนะกำลังขึ้นนะผม นะฮะตามคะแนนโหวตเลยนะทุกคนนะ วัยรุ่นพันล้านนะทุกคนนะโหวตมาเป็นอันดับหนึ่งนะนี่ก็ กำลังกำลังเตรียมการนะทุกคนนะหาแบบไว้ก่อนนะ นี่กำลังหาแบบเลยนะฮะ เอาก็มาดูศักดิ์สุพรรณไปพลางๆก่อนนะทุกคนนะ เอ้ยสวยงามนะฮะ โอ้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชม ลืมกลางร่มนะฮะ จึ๊บเลยนะฮะ อันนี้เป็นกลางแบบ Simple ไอ ซี ก่อนเนาะยังไม่ได้ทำแบบ Animation นะ นี่นะฮะกางร่มสักหน่อยเดี๋ยวจะร้อนนะหลบเพ่นะฮะ ตอนนี้ก็นะป๊อปอ่าได้ปล่อยจองพรกินรีนะทุกคนนะ ก็ใครที่สนใจนะไปติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปได้เลยนะทุกคนนะ รายละเอียดอยู่ใต้ล่างคลิปเลยนะเพจนะฮะ เพจของน้าป๊อป สาม ดี นะเข้าไปกดติดตามเพจด้วยนะ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารหลักๆนะฮะก็จะอยู่ในเพจนะ ส่วนในช่องของ YouTube นี่ก็จะเป็นคลิปนะฮะส่วนใหญ่นะครับผม ตามเพจได้เลยนะฮะรายละเอียดโปรโมชั่นต่างๆนะครับผมได้ไม่พลาดนะ ใครที่อยากมีมอดสวยๆไว้เล่นนะทุกคนนะ ก็เข้าไปดูไปจับจองกันได้เลยนะครับผม
Okay.
วางกิ่งไม้ด้วยนะ เกี่ยว ตกเลยนะทุกคนนะ <laughs> แม่ กระจายฟางฟุ้งอ่าฟุ้งเลยทุกคนนะ เกี่ยวไม่ขาด เลี้ยวเร็วไปหน่อยทุกคนนะ มองภายในครับนี่ชัดเจนชัดแจ๋วทุกคนนะ ดูยาวๆไปหน่อยนะ เจ็ดสิบนะ เออไม่ใช่เออ โอ้เจ็ด เจ็ดสิบนะกำลังพอดีนะไม่กดเลขเจ็ดนะโหเห็น ด้านในเลย <laughs> เห็นแต่ปากเกี่ยวเลยทุกคนนะ เดี๋ยววนเลยทุกคนนะโหงานเร่งงานด่วนนะ เสร็จหรือเปล่าวะเนี่ย นาทีเร่งด่วนครับนาทีเร่งด่วนนะฮะทุกคนนะ ใครเข้ามาใหม่เนาะยังไม่ได้กดติดตามนะฝากด้วยแล้วกันนะทุกคนนะจะได้ไม่พลาดนะครับผมมีรถใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะทุกคนนะ ว่านะป๊อปคือจักรวาลรถเกี่ยวนั่นเองนะฮะ นี่ตอนนี้มีรถในคลังก็เยอะมากเลยนะทุกคนนะ นี่ก็ทยอยเล่นนะคันเก่าๆนะฮะโอ้โห บางคันเล่นแค่ไม่ไม่กี่คลิปนะทุกคนนะไม่ยังไม่จุใจนะทุกคนนะ จัดหลายๆคลิปหน่อยนะทุกคนนะครับผม น้องจะได้รับชมกันแบบจุใจเลยนะฮะ คลิปนี้ไม่เกี่ยวไม่เสร็จนะทุกคนนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่แล้วกันเนาะ อี พี หน้าครับผมนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปเต็มๆนะทุกคนนะวันนี้ก็ ลากันไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ